ถอนขึ้นเลยน้ำโผล่ถอนขึ้นถอนขึ้น เลือกเอาบาด
อืม
ที่แรกมันก็ว่านกลาง
ต่อท่อน้ำใหม่ฟื้นฟูสวนใหม่จ้ะ ต่อไปนำต้นไม้ต้นไหลพูน ไข่อยู่บักพร้าวก็ยังอยู่อันนี้ก็ต้นละมุด ต้นละมุดต้นนี้ก็ต้นใหญ่เติบ ข้างไปทั้งพุ่นเป็นหนองน้ำใหญ่ๆจ้ะ
ละมุดก็ได้กินทุกปี มีน้ำอันนี้มันมีน้ำ ไปอยู่ได้อยู่ได้กินชั่วโมง ตอนนี้บ่ได้กิน
ต่อน้ำใส่ไม้ฟื้นฟูเอาไหม หาปุ๋ยมาใส่ สิขุดข่า ไปให้หมู่ปลูกน้ำ พ่อใหญ่เราก็ขยายออกแน่แล้วล่ะพุ่น ใบเหลืองๆอยู่พุ่น
ออกข้าวก็มี
นี่นี่ก็กอข่าคือกัน เดี๋ยวจักหน่อยมันก็ขึ้นนอดอก เติมท่อไหม
เอาน้ำดีๆ
ท่อน้ำใส่ดีๆปลูกกล้วย
น้ำนิดหน่อยใส่มันหยดใส่มันบด ใกล้กว่า
เพิ่นปลูกกล้วย
หมดน้ำบ่สนอก
เด้
น้ำมาไว้หรอก
กล้วยเป็นตออยู่นี่กล้วยหอมทอง กล้วยหอมนิล
ของนี่นี่
ปลูกเอาไหม
สามกอนี่
ซุ่มเก่ามันตุยเบิดแล้ว ปลูกเอาไหมเริ่มต้นใหม่ ต่อท่อต่อน้ำใส่ไหม
กบ ลองดูกบกบ โอ้นี่ก็เลยเรียกกันนี่ นี่เรียกกันนี่ เก็บโต๊ะขึ้นหลังคาเก็บยาขึ้นรถ เลิกงาน
ขุดข่าก่อน ขุดข่าไปให้หมู่ก็ใส่ต้มไก่ก่อน บ้านโทรถามอยู่ได้หยังกินแลงบุ มันเห็นซ้ำบ่ล่ะ เห็นบ่น้อ โอ้ ก็ถือก้อนหิน โอ้ ข่าขาวใหญ่ อยู่หม่องนี้มันหัวบ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าอยู่ก่อผลมีแต่หัวใหญ่ๆ ขุดไปใส่ต้มไก่ พุ่นน่ะพี่น้องงามอยู่ งามอยู่ ก็งามอยู่แต่หัวบ่ใหญ่ปานใด ใส่ต้มไก่กินแลง
เดือน
อ่า ใส่ต้มไก่กินแลง กำลังขยาย จักหน่อยขยายออกหลายๆนี่ ขุดหน่อ ต้มกินกับป่น ขุดหน่อไปขายได้คุณเด้นี่ ทำเงินทำเงินทำเงินคุณเด้ ทำรายได้ให้เราคุณเด้ นี่ อันนี้ก็งามคือกัน เอาสองเงาซ้ำนี่ซะก่อน เดี๋ยวมือหลังค่อยมาขุดเอาไหมได้สองเงา เอาไปฝากหมู่เพิ่นสิไปใส่ต้มไก่ วันหลังค่อยขุดอีก งามอยู่พี่น้อง